สวัสดีสวีดัสครับผม สวัสดีวันหยังดีเนาะ มื้อนี้วันพฤหัสบ่ คือวันหยังวะ อ้าย ผมหลงมื้อหลงเว็นแล้วเนาะครับเนาะ คิดฮอดแต่หมู่เจ้าหลายๆ โอ้ย น้ำตาจะไหลครับผม โอ้ย เดี๋ยวผมบ่ได้เบิ่งปฏิทินครับ โอ้ย มันเฒ่าแล้วเนาะ โอ้ย ถึงว่าเฒ่าก็เฒ่า แต่แข้วแอวยังดีครับผม มาทักทายยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ผมบ่ได้เบิ่งมื้อเบิ่งเว็นเนาะ โอ้ ยามคิดฮอดนี่แหละ คิดถึงจึงมาหาครับผม มาเยี่ยมมายามยามมื้อเช้านะครับ ตอนยามมื้อเช้า แดดเลี่ยมเลีย โอ้ย เลี่ยมตาครับ ที่บ้านผมก็เลี่ยมตานะครับเนาะ นะครับ เบิ่งตะเว็นนะครับ ดังดวงตะเว็น โอ้โห โอ้ แม่นตะวันครับผม โอ้ ตะแม่นตะ นั่นล่ะ นั่นตะวันยังก็ยัง นี่ครับผม ผมเก็บภาพบรรยากาศเนาะ อยู่ที่อาณาจักรผมครับ บู๊ย พุ่นแล้ว ธุรกิจขนาดเล็กของตุ๊ค่อยครับ ฟาร์มหนูผมนะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย หลังจากเวียกจากงานมาแล้วก็เมื่อยเสียงแหบๆ ก็ตื่นขึ้นมาสีจิกสีขี้ตารวยๆ นี่แหละครับเนาะ โอ้ มันบ่ได้แก้ครับผม โอ้ย ถ้าโลกนี้มันแย่เราต้องไปแก้ของครับผม <laughs> เอาบอกแล้วก็ไปเลยกันเนาะ ผมมาทักทายยามมื้อเช้านะครับเนาะ สวัสดีผีจับหัว โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สวัสดีผัวลีเหีย โอ้ โอ้ ดีครับผมเนาะ น้ำตาจะไหล ไม่จังไร ไม่ใช่ผมครับผม โอเคครับผม สวัสดี สวีดัส สวัสดีครับผม โอ้ย